มาแก วันนี้ หมูห่อใบชะพู เออเลิศ มาแก วันนี้ หมูห่อใบชะพูก็ต้องมีใบชะพูเนาะเลิศใบชะพูนี่จากสวนหลังบ้าน เลิศมากน่ากิน ใบชะพู วันนี้แม่ไม่อยู่ด้วย ต้องรีบทำนะ แกอย่าไปบอกแม่ฉันนะ หั่นหมูก่อนแก อันดับแรกเลย ก็คือ หั่นให้มันเป็นยังไงวะ หั่นเล็กๆเหรอ แล้วมันยังไงอ่ะ ลูกค้าสั่ง หมูห่อใบชะพู มันต้องยังไงต่อ หั่นหมูก่อนแล้วกัน หั่นชิ้นแบบอันนี้หน่อยนะ ประมาณนี้สวย หมูฉันก็สวยเห็นไหม เขาจะมีมันแทรกตามอันนี้เขาเห็นไหม มันเลิศ แล้วก็ยังไงต่อ เอาใบชะพูมา ใบชะพูมาใบหนึ่งแล้วก็ยังไง ห่อเหรอ แบบนี้เหรอ ห่อแบบไหน เดี๋ยวก็มีแบบว่าเมื่อวานอีกหมั่นไส้ เฮ้ยมันต้องเอาตรงไหนห่อวะ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ยิ่งดูยิ่งหมั่นไส้ เออ ยิ่งดูยิ่งหมั่นไส้ มันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะ ยิ่งดูยิ่งหมั่นไส้ แบบนี้เหรอ เอาวางไว้แบบนี้ก่อนใช่ไหม ยิ่งดูยิ่งหมั่นไส้จังเลย เออ กูไปทำอะไรให้มันวะ แล้วก็อันนี้ ห่อแบบนี้ แบบนี้เหรอ ต้องตัดหน่อยไหมก้านมันเนาะ เอา พวกแกได้อะไรกินกันวันนี้ วันนี้ฉันไม่เล่นเด้อ เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็เขาก็หมั่นไส้เอาอีก เมื่อวานก็มีคนหมั่นไส้ เขาบอกว่ายิ่งดูยิ่งหมั่นไส้ ฉันไปทำอะไรให้ ฉันไปทำอะไรให้แก รถ ประมาณนี้ มันก็อาจจะไม่ค่อยเท่ากันหน่อยนะแก แต่ก็คือ ใช่แหละ ต้องหั่นอันนี้มันออกหน่อยเนาะ แบบนี้เหรอ กินเป็นแบบไหนเป็นเมี่ยงเหรอ คิดถึงเมี่ยงเลยเนาะ ใบชะพูนี่ต้องกินกับเมี่ยงมันถึงจะเลิศ แต่ก็แปลกนะลูกค้าเขากินแบบ เป็นซาซิมิอย่างนี้เหรอ หมูมันกินดิบได้เหรอวะ อันนี้ให้2ชิ้นเลยนะเลิศแถม ไปแกจัดจานกันจัดกล่องกัน อ่ะ เรียงไปเลย ก็ลำบากหน่อยนะ เรียงไปสวยๆเนาะ เออ เลิศ เข้าไปกินแบบไหนกันวะ กินแบบซาซิมิเหรอมันได้เหรอวะ ซาซิมิ ซาซิมิ หมูห่อใบชะพูอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม แบบนี้เหรอ เหมือนหมากเลยเนาะ ฉันคิดว่ากินหมากเฮ้ยเอาทำให้ดีหน่อยเหน็บให้เขาดีหน่อยเออฉันว่าหมูมันน้อยไปเดี๋ยวฉัน แถมหมูให้เขาหน่อยแป๊บนึงนะ หั่นหมูให้เขาเพิ่มหน่อยแก มันน้อยไปฉันว่า อ่ะ แถมหมูไปนิดนึงเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเอาไปให้ลูกค้าก่อนแกเลิศ มันแบบนี้ใช่ไหมใช่แหละเนาะแล้วเจอกันแก